ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์
อาหารสร้างสุขวันนี้มาดามตวงขอนำเสนอเมนูที่พบบ่อยในคาเฟ่ที่ปารีสเมนูชื่อว่า Croque Monsieur ค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ แฮมแผ่นค่ะ กรูเยชีสขูดฝอยค่ะ นมสดค่ะ มาดามเลือกใช้ขนมปัง Royal Bread แผ่นหนาเนื้อนุ่มหอมเนยแบบนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ เอาขนมปัง Royal Bread ค่ะ เข้าเตาปิ้งค่ะ อบให้หน้าเกรียมเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ขนมปังเกรียมแล้วค่ะ เราเอาแฮมวางลงบนขนมปังเลยค่ะ เอาชีสกรูเยขูดฝอย ชุบนมเล็กน้อยบีบออกค่ะ วางบนแฮมนำอบจนชีสละลายแล้วก็เกรียมค่ะ และนี่ละค่ะ Croque Monsieur ขนมปังแซนด์วิชสไตล์ฝรั่งเศส ทานคู่กับกาแฟ แค่นี้ก็สร้างสุขง่ายๆได้แล้วค่ะ